<coughs> กูเหนื่อยไหมล่ะ ว่ากูเหนื่อยไหมตีไม่ติดอ่ะ หุยบวก9โอเค โอ้โหอย่างน้อยมันมา1 ท่าแล้วบวก9บวก skill กันดีกว่าครับเรามาบวก skill กันดีกว่าตัวแคทชิโอนานะครับ เฮ้ยโอ้โหต้องใช้หินแล้วเหรอหินหมดแล้วเหรออ๋อนี่ไง 300K 20 เมตร20 เมตรเท่ากับ 6M 30 เมตรครับ ซื้อเลยครับ 9M 30 เมตรครับใช่ผมจะซื้อ30 เมตรครับทุกคน ก็มีโอกาสน้อยนะครับวันนี้เพราะว่าเงินในตัวแคทชิโอนามีแค่ 27M เดี๋ยวมารอดูกันว่า 27M เนี้ยมันจะผลประกอบการเป็นไงบ้างนะครับวันนี้เราเงินน้อยนะเงินน้อยต้องขอบคุณเนทมากๆนะครับที่ยังให้เรายังไว้ใจให้เราตีอยู่นะครับขอบคุณจริงๆนะครับ นี่ไงได้ท่า E มาแล้ว ผมชอบมากเลยนะได้ท่า E เพราะเราใช้ครับหุ้ยโอ้โห W ไม่เอาดิ โอเคอยู่โอเคอยู่ เฮ้ยโอ้โหอันนี้ <coughs> ไม่น่าได้ใช้นะ อันนี้ได้ใช้ครับ อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ได้ใช้ครับ เฮ้ยสวยได้ใช้หลาย skill ครับทุกคนได้ใช้หลาย skill เนี่ย ได้ใช้หลาย skill ได้ใช้หลาย skill เราจะเน้นท่าหลักก่อนนะครับ วันนี้เราจะซัดท่าหลักๆก่อนนะครับท่ารองๆเนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะตีที่หลังนะครับ แต่ว่าเราจะมาเน้นท่าหลักกันนะครับวันนี้เราจะมาเน้นท่าหลักกันซึ่งผมอยากให้มันติดนะเพราะว่าตัวเนสเนี่ยหลายรอบมากแล้วไม่ติดสักทีนึง ก็หวังว่ามันจะไม่ทำร้ายเราจนมากเกินไปผมตีท่า E ก่อนเลยด้วยมาดิ มาเลยถ้ามันจะติดอ่ะทีเดียวมันก็ติดได้เชื่อผมดิ ถ้ามันจะติดอ่ะทีเดียวมันก็ติดเว้ย แต่มันไม่ติดไงก็แค่นั้นแหละ มันไม่ติดไงมันก็แค่นั้นเอง ไม่ติดก็ไม่ติดก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่ามันก็ใจร้ายกับกูนะ อันนี้คือตีบวก10แล้วนะครับมันไม่ติดสักทีวะ ขอร้อง ขอร้อง วันนี้จะไม่โวยวายแต่แบบขอติดหน่อย วันนี้แบบโอคนที่มันโวยวายมันจะหายไปละ แต่ว่าขอติดหน่อยเถอะ อยากได้บวก10จริงโอ้โหมาตีเงินเขาก็ลดทุกวันทุกวัน ตี skill เขาไม่ติดอีกเนี่ย <coughs> เขาจะไว้ใจให้เรามาตีอีกไหม ขอร้องล่ะ จับแว่นสวยไปบวก10ไป โอ้โห มันฝึกยากอย่างวะกูตีแบบไม่คิดอะไรละตีแม่งวะ โอ้โหเชื่อไม่ติดยากมากทุกคนมันติดยากจริงๆนะเว้ย แม่งไม่ใช่เล่นๆนะตีบวก8ขำๆกันบวก8กันบวก8กัน โอ้บวก8ยังไม่เอาอะ บวก8ก็ไม่เอาหรอเดี๋ยวนี้บวก8ก็ไม่เอาหรอเฮ้ยโอเค8มา1ท่า โอเคโอเคโอเคแต่ว่าไม่อยากได้นะอันนี้คือตีล่อนะผมก็ตีล่อดวงนะเนี่ยของจริงบวก10ไปดิ แดงแป๊บ <laughs> แม่งก็คือจะเป็นลมว่ะ โอ้โหแล้ว skill แม่งมีอย่างน้อยเลยนะอันนี้บวก9หน่อยบวก9หน่อยขอบวก9 9ไปดิเพื่อนโถ9 1 9 9 2 18อะ ขอ9ได้ปะอยากได้บวก9จริงเพราะว่ามันใช้เยอะท่านี้ มันใช้เยอะจริงมันใช้เยอะจริงดรเคมันใช้เยอะ โอ้โห9ให้ไม่ได้หรอดรเค มันใช้เยอะจริงนะครับท่านี้ ตังมีน้อยตังมีน้อยตังมีน้อยโอ้โห ตังมีน้อยก็ไม่ให้ <coughs> กูไม่ได้มีตังบวกตลอดนะเว้ย แม่งแล้วแม่งอย่างยากเลยครับทุกคนแม่งยากจริงแม่งยากมากยากเลยอ่ะ นะตีบวก8เล่นนะตีบวก8เล่นถ้าวิ่งเตะ <coughs> กูเหนื่อยใจว่ะ มันติดยากเกินไปอ่ะ มันติดยากไปโอ้โหทุกคนเอาหน่อยบวก10บวก10ไปเพื่อน โอ้โห ไม่มาสัก skill ทำไมมึงใจร้ายอย่างนั้นล่ะ ฉันเป็นตัวอะไรในสายตาเธอดรเค กูเป็นตัวตลกอ่ะ มันไม่ติดเลยอ่ะทุกคนมันแตกเป็นเสี่ยงเลยวะ มันเอาผมแตกเป็นเสี่ยงเลยอ่ะโอเค หมดไปแล้วครับชุดแรกหมดไปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด2เนต1อันนะครับแล้วก็เดี๋ยวดึงเลย ดึง skill ซิสแทมมาเลย ยังไงสมุดซิสโอ้โหขายแพงมากเอาไป100 เล่มพอ เงินจะหมดอะดีเอาไป100 เล่มพอแล้วเหลือ 6M แล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย มือยังเกลือเหมือนเดิมเฮ้ยปอ น้องจะชายจะมาพูดอย่างนี้ใน stream พี่อย่างนี้มันถูกต้องเหรอน้องชาย พี่จะทำให้โลกมันรู้ว่าพี่นั้นอะตี skill ได้เว้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดก่อน <coughs> เปิด skill ก่อน เฮ้ยอันนี้โอ้โหอันนี้มันบวก10ไปแล้วเพื่อน โอเคนี้ใช้ครับโอ้โหได้ท่า E สวยเลย อันนี้ก็ใช้ อันนี้ก็ใช้โอ้โหอันนี้ไม่ใช้อุ้ยได้บวก7มาโอเคได้ใช้ครับถ้าบวก7อันนี้ใช้ครับบวก3อันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ใช้ได้บวก7มาอีกหนึ่งท่าเฮ้ยโอเคนะ เดี๋ยวขอดูก่อนได้อีก6 skill ได้อีก6 skill นะครับ ก็จะเหลือ8นับไปที่8นะ 1โอ้โหอันนี้ไม่ได้ใช้เลยครับ ได้ใช้เป็นบางท่าเองทุกคนอันนี้ขึ้นดีหน้าเรา10ไปแล้วไงประเด็นอะ ขึ้นดีหน้าเรา10ไปแล้วเว้ยประเด็นคือมัน10ไปแล้วไงเราก็ไม่อยากตีแล้วใช่ไหมล่ะเพราะมัน10ไปแล้วไงแต่ว่าผมจะพยายามนะเว้ย คือผมไม่อยากให้ตัวเนตเกลือเพราะว่าผมเกลือมาเยอะแล้วไง ผมแบบทำตัวเขาระยำตำบอลเกลือมาเยอะแล้วไง แล้วทำตัวเขาเกลือเรื่อยๆอ่ะ ทำตัวเขาเกลือเรื่อยๆแล้วใครมันจะไว้ใจให้เราตีบวกวะ ไม่มีอีกต่อไปแล้วเนี่ยเหลือ17 เม็ดแล้วเพื่อนกูขอเถอะ กูไม่มีตังค์แล้วเฮ้ย แบบมาตีแป๊บเดียวหมดตูดแล้วอ่ะ10ได้ไหมเป็นไปได้ไหม ยากไป ยากมาก บอก GM เปลี่ยนไปใช้ใบบวกเหมือนสมัยก่อนเลยโอ้โหมันไม่ได้อะดิ มันทำไม่ได้แล้วดิระบบมันสร้างมาอย่างนี้แล้วดิ โอ้โห แดงไม่พักเลย9ก็ดี9ก็ยังดี9ก็ยังดีโอเค มันเจ็บตรงนี้มันเจ็บตรงนี้ หัวนมอะเอาเราเล่นหัวใจ มันเจ็บตรงนี้ บวก10ไปเพื่อนบวก10หน่อย โอ้โหกูถามจริง นานๆทีกูจะตีบวกแล้วเว้ยเพราะกูไม่มีตังค์มึงยังไม่ให้กูอีก อย่างโหดเลยเฮ้ยสวัสดีครับคุณโตโต้สวัสดีครับคิดถึงคุณโตโต้จังเลย โอ้โหไม่ค่อยได้เจอเลยนะครับคุณโตโต้งานเป็นไงบ้างครับยังหนักหน่วงอยู่ไหม คิดถึงนะครับคิดถึงจริงๆครับคุณโตโต้ คิดถึงเสมอ แต่บวก skill ไม่ติดเลยเนี่ยแปลกๆอะ เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆจริงมันแปลกๆจริงเดี๋ยวลองเอาอันนี้มาดิ เอาบวก3อยู่ข้างหน้า แล้วมันก็ขึ้นบวก10ไง โอเค <coughs> สุดนี่ใช้ไม่ได้นะครับ แม่งเหมือนเดิมเลย เท่าเดิมเลย อ๋อโควิดรอบ2แล้วเป็นไงบ้างครับผมติดไปแล้วนะโควิดอะผมเป็นไปแล้วตอนแรกแม่งรอดทุกซีซั่น แม่งติดไปละ เป็นไปแล้วผมอะ ก็หนักดีครับ เป็นไข้หนักดี เนทมันหม่งโลกจริงครับเนทโอแบบโอพยายามจริงเนี่ยเนทดูสิ สิ่งที่โอพยายามเป็นเซ็กซี่ โอ้โหผมติดครั้งเดียวนะคุณโตโต้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ไงก็อย่าหักโหมงานจนเกินไปครับดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆเป็นห่วงเป็นห่วง คิดถึงด้วยเป็นห่วงด้วยเสมอครับคุณโตโต้ แต่ว่ามันไม่ติดเลยอ่ะมันติดบวก8ไปท่าเดียวแล้วเป็นท่าโง่ๆที่ผมไม่ได้ใช้อ่ะ คือแม่งหนักไปว่ะผมว่า โอ้โห เฮ้ยกูเหนื่อยใจนะเว้ยกู เหนื่อยใจมาก คือกูเหนื่อยใจมากเลยนะเว้ยมึงไม่ติดให้กูเนี่ย
Here we go.
Oh my God!
หุยบวก9โอเคโอ้โหอย่างน้อยมันมา1ท่าแล้วบวก9โอเคโอเค10ต่อ10ได้ไหม10เลยได้ไหม เม็ด ได้อีก5ครั้งอะได้อีก5ครั้งอะมารอดูกัน5ครั้ง <coughs> ขอเน้นๆเลย5ครั้งเนี้ย เดี๋ยวฝาก skill แป๊บนึงครับ ขอเน้นๆเลยได้ไหม5ครั้งเนี้ยแบบขอเน้นๆขอเน้นๆเลยได้ไหม ขอแบบเน้นๆหน่อย5ครั้งอะ ท่าไหนไม่ใช้บ้าง มันมีบวก7 2อันนี่หว่าเนี่ย นี่เราไปก่อน อันนี้เราไปก่อน เรามีโอกาส5ครั้งเราลบ skill กากๆไปก่อนครับ หามาเลยครับ5 skill เท่านั้น เดี๋ยวนี้บวก9กับตี skill บวก4บวก9ไม่ลดมาเป็นบวก8ใช่ไหมครับต้องใช้กันแตกครับถึงไม่ลดครับ ถ้าไม่มีกันแตกลดนะครับเราต้องใช้กันแตกนะครับที่เห็นผมไม่ลดเนี่ยคือมีกันแตกนะครับ ถ้าไม่มีกันแตกแม่งลดนะครับแม่งลดเลยอะ แต่ถ้ามีกันแตกมันจะไม่ลดนะครับ ได้แต่ skill กากๆเลยเข้าไป ได้ใช้ Short Walk ท่าเดียวอะ อย่างวะ กูได้ใช้ Short Walk ท่าเดียวนี่ เราไปก่อน เอาท่าที่ใช้ก่อน เอาท่าที่ใช้ก่อน ได้ short walk มาท่าหนึ่งได้ใช้อยู่ ลบทิ้งก่อน ได้8 skill เอง แต่8 skill มันจะมีที่ใช้สักกี่ท่าวะ last man ต้องเก็บ ไม่ได้ใช้ โอเค ไม่ได้ใช้ เฮ้ย ต้องให้ดุเหรอ กูถามจริง ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เทรนผมเปิดมาเนี่ย เชื่อไม่ได้ใช้เลย เราบอก3ทิ้งก่อน อย่าให้ต้องโมโหเลยเปล่า มึงจะไม่ได้ใช้เยอะไปนะเว้ย skill อะ มันแบบมันเยอะไป เพื่อน กูมีโอกาสนิดเดียวเอง มึงก็ให้กูน้อย เราแบบไม่ได้มีโอกาสเยอะ ได้ไปแล้ว3ท่าครับ หาอีก2ท่า เขียนนี้ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ โอเค ครบแล้วท่าที่ได้ใช้อะครบแล้วตอนเนี้ย อยู่ที่จะติดไหมแค่นั้นเองหมดแล้วนะ หมดแล้ววันเนี้ย เราลงทุนแค่นี้พอ เพราะว่า <coughs> เงินมีน้อย ลงดันให้ดูหน่อยครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมไปลงให้ดู ผมจะจัดการให้ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ ผมจะไปลงดันให้ดูเอง หน้าแรกไม่ได้ใช้แล้วครับ อันนี้คือหมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับ มันมีโอกาสแค่5ครั้งเท่านั้นครับ ไปแล้ว1ทุกคนได้ยินไม่ผิดครับ ไปแล้ว1เชื่อ <coughs> ลุ้นเยียวจะเหนียว ไปแล้ว2กูมีโอกาสแค่5ครั้งอ่ะ มึงยังไม่ให้กูอ่ะ โหใจร้ายมาก มึงจะร้ายมาก เป็นการตีบวก skill ที่ใจร้ายยิ่งนัก ไปแล้ว3ไปแล้ว4เหลืออันเดียว ท่าเดียวเท่านั้น แม่ง มันดูสิ้นหวังว่ะทุกคน ท่าเดียวอ่ะ ใช่มันดูแบบติดยากมากอ่ะ มันดูไม่น่าติดเลยนะเว้ย โอ้โห 27M ติดบวก9มาท่าเดียว น้ำตาจะไหล ไป ตามนั้น